ขอเสียงไมค์ขึ้นอีกนิดนะครับ เพลงสุดท้ายแล้วก็คือเพลงที่เกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ Nat ที่มีชื่อว่านาทีเงียบงันนะครับ แต่ตอนนี้เครื่องเสียงกำลังมีปัญหาอยู่ครับ รอกันหน่อย เงียบงันอยู่นะเงียบงันนาทีเงียบงัน ซ้อมร้องกันไหม <laughs> รู้แล้วว่าสายไป รอเลย แกล้งครับ เพลงนี้นาทีเงียบงันครับ MV ออกเร็วๆนี้นะครับ
ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกัน ที่เก่า ก็สมใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน
ขอบคุณครับ
จะเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
แค่ขอครั้งสุดท้าย ที่จะมองตาของเธอได้มาเยือนใกล้ๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กัน คิดถึงเธอ รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉัน ไม่ขอเธอมากกว่านี้ แล้วฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้เธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ
ลองได้ไหมครับ
ก็เข้าใจ
ได้ยินว่าเสียงชัดป่ะครับโอเค เช็คเช็คเช็ค เหลืออีกฮุกหนึ่งนะครับช่วยกันร้องได้นะ ข้างหลังที่มาที่หลังสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉัน อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะให้กับคุณอาศักดาธรด้วยนะคะโอ้โห
intro ขอบคุณครับครับ เพลงจะรีบจบไปไหน
แฟนคลับ ใช่ดิฉันก็จะบอกว่าใครอยากฟังต่อมีอีกไหมคะ เอ๊ะมีคน request มา
อ๋อไม่มีแล้วครับ รองานหน้าแล้วกันนะครับคุณ Getaway
ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมีข่าวดีมาฝากบอกนะคะใครอยากจะแบบว่าให้คุณ Nat เนี่ยอยู่ใกล้ชิดตัวเองนะวันนี้เพียงซื้อเสื้อสวยๆได้ข่าวว่าคุณ Nat ไปวาดรูปไว้ด้วย
ครับผมตอนนั้นเป็นเสื้อของ Hornbill นะครับเป็นรูปนกเงือกครับ
เป็นรูปอะไรเอ่ย
นกเงือกที่เป็นสัญลักษณ์ของรักแท้นะครับนกเงือกจะรักทุกใครแล้วรักเลยเขาเรียกว่า
โอ้โห จริงปะ
อะไรรักตัวไหนแล้วรักเลยอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหแบบวาดไว้กี่ตัวคะ
อะไรนะครับ
วาดไว้กี่ตัว
วาดไว้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เขาทำออกมาประมาณวาดไว้ตัวเดียวครับแต่ว่าเขาก๊อปปี้ออกมา
ไม่ใช่
เป็นร้อยไงครับ
ตอนนี้นะคะใครอยากจะให้คุณ Nat เนี่ยแบบดูแบบใกล้ชิดนะคะก็สามารถที่จะไปซื้อเสื้อนะคะของฮอนบิวได้เป็นรูปนกเงือกนะคะเป็นการแสดงซึ่งความรักค่ะแนบชิดเลยนะขอแนบชิดใกล้ๆได้ไหม
ครับผม ครับ นั่นชื่ออะไรครับ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือค่ะให้กับคุณ Nat ศักดาธรด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ด้านนี้ลงได้ไหมเอ่ยลงได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะอย่าลืมนะคะสำหรับแฟนคลับทุกๆคนนะคะแล้วก็สำหรับค่ะลูกค้าทุกท่านค่ะวันนี้ใครอยากจะอยู่ใกล้ชิดนะคะ